คุณผู้ชมครับไปขยับดูเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นกันบ้างนะครับวันนี้วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เนี่ยนะครับสถานการณ์ตลอดทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยจากการคาดการณ์จากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญจะมองตลาดหุ้นในสัปดาห์นี้อย่างไรเพราะว่าปัจจัยหนึ่งที่อาจจะเป็นผลบวกเป็นปัจจัยดีกับตลาดหุ้นในสัปดาห์นี้คือการทยอยออกมาประกาศผลประกอบการไตรมาสสามของหลายบริษัทนะครับและที่สำคัญครับเรื่องของราคาน้ำมันเรื่องของปัญหาค่าครองชีพจะมีผลต่อตลาดหุ้นในสัปดาห์นี้หรือไม่เดี๋ยวนี้เราพูดคุยกันนะครับกับคุณณพลใจแสนรองผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงตอนนี้คุณณพลอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณณพลครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณณพลครับตอนนี้บริษัทหลายแห่งเลยประกาศผลประกอบการออกมาแล้วก็ก็ยังคงประกาศกันมาต่อเนื่องนะฮะผลประกอบการไตรมาสสามในภาพรวมคุณณพลมองสถานการณ์ยังไงบ้างครับ
จริงๆถ้าดูตัวผลประกอบการที่ประกาศออกมานะครับมันก็สะท้อนไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นเลยนะครับ
ครับ
ตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นการไซด์เวย์หรือว่าปรับตัวอยู่ในกรอบไม่ได้ไปไหนนะครับ
ครับ
ถ้าไปดูตัวเลขของผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนที่ประกาศออกมาล่าสุดเนี่ยมันเราจะเห็นว่ามันจะมีทั้งที่ดีกว่าตลาดคาดประมาณสักเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็แย่กว่าที่ตลาดคาดเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน
อืม
มันก็จะมีมีทั้งหุ้นที่มันมันปรับตัวเล่นขึ้นได้ดีตามทิศทางที่มันดีกว่าคาดกับหุ้นที่แย่กว่าคาดทำให้ภาพรวมพอมันถ่วงน้ำหนักกันนะครับภาพของตลาดก็เลยยังไม่ได้ไปไหน
ก็ทรงตัว
เพราะตลาดเพราะครับผม
ครับ ทีนี้เนี่ยทีนี้เนี่ยหลังจากนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ตลอดทั้งสัปดาห์นี้จะทยอยออกมามันยังคงอยู่ในกรอบประมาณนี้ไหมครับยังคงทรงตัวไหมครับหรือว่ามันจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาสนับสนุนอะไรที่มันน่าสนใจบ้างครับ
คิดว่า หลังจากนี้นะครับคงไม่ได้ต่างอะไรมากแล้วในเรื่องผลประกอบการเพราะว่าก็เหลือหุ้นแค่ไม่กี่ตัวละหุ้นใหญ่ๆที่เป็นผู้นำตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ประกาศกันมาหมดแล้วนะครับ
ครับ อืม
สิ่งที่เราจะต้องดูกันต่อจากนี้มันก็คือแน่นอนหลังจากที่งบประกาศออกไปเนี่ยมันจะมีการจัดประชุมนักวิเคราะห์ของแต่ละบริษัทจดทะเบียนนะครับ
ครับ
ทิศทางที่เราต้องจับตาก็คือตัวมุมมองจากทางผู้บริหารของแต่ละบริษัทว่าจะมองการฟื้นตัวของบริษัทหรือการเติบโตหลังจากนี้มองเป็นยังไง
ครับ
ทิศทางของตลาดก็จะถูกชี้นำไปตามนั้นนะครับโดยเฉพาะหุ้นใหญ่ๆที่จะมีการจัดการประชุมเกิดขึ้นนะครับ
ครับ แล้วทีนี้นอกจากปัจจัยภายในแล้วปัจจัยของต่างประเทศปัจจัยภายนอกมีอะไรที่น่าสนใจจะส่งผลกับตลาดหุ้นไทยบ้างไหมครับ
ตัวภายนอกตอนนี้เราก็คงจะต้องโฟกัสกันในส่วนของตัวเงินเฟ้อหรือว่าราคาตัว commodity สินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนะครับเราก็จะเห็นบางตัวเนี่ยปรับตัวขึ้นมาแรงมากอย่างเช่นตัวของตัวน้ำมันนะครับแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาบ้างปัจจัยของตัวเงินเฟ้อเองเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คงจะกระทบกับบริษัทจดทะเบียนในหลายๆบริษัทเนื่องจากว่ามันเป็นต้นทุนของเขานะครับมันก็จะทำให้ภาพของตัวอัตรากำไรขั้นต้นต่างๆเนี่ยมันปรับตัวลดลงนี่ก็คือปัจจัยหนึ่งที่ตลาดมองแต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตเนี่ย แรกๆเนี่ยตลาดก็จะมีความตกใจกันบ้างในเรื่องของตัวเงินเฟ้อนะครับแต่หลังๆเนี่ยเราก็เริ่มเห็นตลาดเริ่มเริ่มชินชาแล้วแล้วก็มันมีปัจจัยสองตัวที่เราต้องติดตามกันในเรื่องของตัวเงินเฟ้อนะครับปัจจัยแรกเนี่ยก็คือในส่วนของตัวดีมานด์หรือตัวอุปสงค์คือเงินเฟ้อต้นทุนมันปรับตัวเพิ่มขึ้นไปก็จริงแต่ภาพของตัวเศรษฐกิจภาพของตัวอุปสงค์เนี่ยมันฟื้นได้ขนาดไหนถ้ามันฟื้นได้ค่อนข้างดีตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆออกมาดีความกังวลในเรื่องของตัวเงินเฟ้อก็จะปรับตัวลดลงไปเรื่องที่สองเลยก็คือระยะเวลาของตัวเงินเฟ้อที่มันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับว่ามันจะได้ถึงขนาดไหนก็โดยปกติแล้วนะครับเวลาเราเกิดวิกฤตเราก็จะเห็นอุปทานหายไปในขณะที่เวลาในส่วนของตัวที่มันฟื้นกลับมาอุปสงค์มันพรั่งพรูเข้ามาเยอะมากเพราะแต่ละประเทศแต่ละส่วนภาคก็พยายามฟื้นตัวผลักดันตัวเองขึ้นมาในในส่วนของการฟื้นตัวนะครับในขณะที่อุปทานเนี่ยมันโตไม่ทัน
ครับ ครับ
ทำให้ภาพของตัวมันเกิดความ imbalance หรือว่ามันเกิดความไม่สมดุลในในภาพของตัวตลาดนะครับเราก็ต้องดูว่าภาวะแบบนี้มันเกิดแค่ชั่วคราวไหมหรือมันจะเกิดระยะยาวอันนี้ก็จะต้องเป็นปัจจัยที่ติดตามดูกันต่อไปสำหรับเรื่องของตัวเงินเฟ้อในส่วนนี้ครับ
อืมแล้วแล้วสัปดาห์นี้เราเราเราจะเห็นได้ได้ชัดมากขึ้นไหมครับหรือว่าอาจจะใช้เวลานานกว่านี้ครับ
ในเรื่องของตัวปัจจัยเงินเฟ้อเนี่ยคงต้องใช้เวลาระยะหนึ่งครับเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงของการฟื้นตัวอย่างที่เรียนนะครับหลายๆประเทศเริ่มเริ่มเพิ่งเริ่มคลายล็อกดาวน์เองอย่างเช่นประเทศไทยเองเนี่ยเราก็เพิ่งเพิ่งเห็นเริ่มคลายล็อกดาวน์กันสัปดาห์ที่แล้วเองหลายๆประเทศตอนนี้ก็เริ่มเห็นโควิดกลับมาระบาดอีกรอบนึงเพราะฉะนั้นในตอนที่ปัจจัยมันมันยังไม่นิ่งนะครับในในส่วนของตัวตอนนี้ภาพของตัวปัจจัยเงินเฟ้อเนี่ยมันก็อาจจะดูยากนิดนึงฮะ
ครับ ครับ อืมก็อาจจะทรงตัวอยู่ประมาณนี้ก็ต้องจับตาเรื่อยๆทีนี้พูดถึงเรื่องของการเปิดประเทศเนี่ยเราผ่านมาสักสองสัปดาห์แล้วเนี่ยจากการคาดการณ์เรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจคุณณพลมองยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็เราเห็นการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเป็นการฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปในในหลายๆภาคส่วนนะครับ
ครับ
อย่างภาพของการท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะเราก็เพิ่งเพิ่งมีการเปิดประเทศแล้วนักท่องเที่ยวก็ยังยังทยอยทยอยเข้ามานะครับตอนนี้ก็ยังยังบอกอะไรไม่ได้มากแต่สิ่งที่เราน่าจะมองกันต่อจากนี้หลังการเปิดประเทศเนี่ยก็คือในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางภาครัฐ
ครับ
ว่าภาครัฐมีมาตรการใดๆออกมาไหมในการมาพยุงเศรษฐกิจรอบนี้ครับ
ครับครับทีนี้เนี่ยปัจจัยอื่นๆมีนักวิเคราะห์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญมองว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โตได้อย่างที่คาดการณ์เพราะว่าอุปสรรคจากเรื่องของปัญหาค่าครองชีพแล้วทำให้หลายคนอาจจะไม่ค่อยอยากจะใช้สตางค์คุณณพลมองปัจจัยเหล่านี้ยังไงบ้างครับตอนนี้
อย่างอย่างที่ผมเรียนนะครับในเรื่องของตัวค่าครองชีพเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็ต้องมาดูว่าไอ้ที่มันปรับตัวขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ระยะเวลานานแค่ไหนแล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ก็คือในแง่ของตัวมาตรการต่างๆจากทางภาครัฐ
ครับ
ที่จะกระตุ้นให้คนออกมาใช้เงินเงินที่มีอยู่ในกระเป๋าเนี่ยต้องบอกว่ารอบนี้ ต้องทำความเข้าใจครับว่ารอบนี้มันเนื่องจากมันเป็นโควิดรอบที่ประมาณสักรอบที่สามละ
ครับ
เงินในกระเป๋าของคนเนี่ยมัน ล่อยหลอออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆในช่วงโควิดที่มันเกิดขึ้นนะครับทำให้ภาพตัวกำลังซื้อเนี่ยมันก็ค่อยๆทยอยทยอยหายไปอันนี้เวลาที่มันสะดุดแบบนี้มันก็ต้องอาศัยปัจจัยช่วยอย่างที่บอกว่าภาครัฐเนี่ยเขาจะมากระตุ้นตรงนี้ยังไง
อืม
ทำให้ภาพตัวเศรษฐกิจเนี่ยกลับมาเดินหน้ากันได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ คุณณพลพอจะมีข้อมูลไหมว่ามาตรการของภาครัฐ จะออกมาช้ามาเร็วเริ่มมีความเคลื่อนไหวหรือยังฮะ
อันนี้เราเราต้องติดตามครับแต่ก็ทยอยเห็นเรื่อยๆนะครับเช่นมาตรการด้านการท่องเที่ยวมาตรการด้านการใช้จ่ายเราก็จะเห็นส่วนนี้เรื่อยๆแล้วก็มาตรการช่วยเหลือในส่วนของตัวแต่ละภาคส่วนนะครับที่มีการแจกเงินออกมาเงินเยียวยาต่างๆนะครับเราก็เริ่มเห็นเรื่อยๆครับ
ครับ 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 คุณณพลครับ สัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์หุ้นตัวไหนกลุ่มไหนที่น่าสนใจที่จะแนะนำนักลงทุนบ้างฮะ
ผมประเมินว่าสัปดาห์นี้อย่างที่เรียนครับว่าตลาดน่าจะออกข้างแล้วก็ไซด์เวย์ต่อเนื่องนะครับเพราะนั้นหุ้นกลางเล็กที่มีปัจจัยเฉพาะตัวเนี่ยน่าจะเล่นได้ดีกว่าตลาดซึ่งวันนี้ผมก็เอามาฝากสองตัวนะครับตัวแรกชื่อตัวสบายเทคโนโลยีนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัว
ครับ ครับ
วาย จี จี เป็นหุ้นเทคโนโลยีสองตัวนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหุ้นที่เติบโตได้ค่อนข้างดีในภาวะตลาดที่ไซด์เวย์และเขามีปัจจัยเฉพาะตัวอย่างสบายเนี่ยเขาเพิ่งไปจับมือกับ partner ทำตู้กดเงิน ซี ดี เอ็ม หน้าเซเว่นหมื่นจุด
ครับ
เราก็ไม่ค่อยเห็น partner ที่จะเข้าไปทำได้ขนาดนี้นะครับรวมถึงการเป็นฟินเทคที่อนาคตเนี่ยก็จะมีการเติบโตผ่านตัว e-wallet Digital Lending ต่างๆนะครับนี่เป็นตัวสบายส่วนตัว วาย จี จี เนี่ยก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับด้าน Animation ด้าน Pay to Earn นะครับหลังๆเราจะได้ยินคำว่า Pay to Earn กันบ่อยก็คือเล่นเกมไปด้วย
ครับ
แล้วยังได้ผลตอบแทนกลับมาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เติบโตตามธีมของตรงนี้ครับก็ฝากไว้สองตัวครับ
ครับ ครับ แล้วถ้าจะให้คุณณพลแนะนำว่าต้องต้องเอ่อระมัดระวังหรือว่ามีข้อกังวลอะไรในการลงทุนตลอดสัปดาห์นี้บ้างครับ
ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับอย่างที่เรียนครับปัจจัยหลักเลยที่จะหนุนหรือเป็นปัจจัยฉุดราคาหุ้นเนี่ยก็คือทิศทางของการประชุมนักวิเคราะห์ต่างๆนะครับที่บริษัทต่างๆเนี่ยจะออกมาให้มุมมองนะครับแต่ผมคิดว่า ภาพเนี่ยคงจะออกมาในในในทิศทางที่บวกเพราะว่าเราผ่านจุดที่เลวร้ายมาแล้วหลายๆบริษัทน่าจะให้ทิศทางที่ว่าจะเห็นการฟื้นตัวได้ที่ค่อนข้างดีนะครับก็คิดว่าลองติดตามดูแล้วกันนะครับปัจจัยประชุมต่างๆก็เดี๋ยวคงจะมีนักวิเคราะห์หลายๆที่เนี่ยเขียนออกมากันเรื่อยๆนะครับ
ครับ อืมอ่ะโอเคนะฮะนี่เป็นคำแนะนำของคุณณพลขอบคุณคุณณพลเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับคุณณพลใจแสนนะครับรองผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับก็ให้ข้อมูลให้คำแนะนำก็ต้องจับตานะเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจยังคงเป็นปัจจัยสำคัญอยู่
ค่ะ อืม
ค่ะ
ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ต้องรอดูสถานการณ์กันต่อนะครับ
ค่ะ
ค่ะ